จริงเหรอ
เอา
เออจริง
เหมือนเพื่อนหนูกอดจนถึงหน้าห้องเลย
จริงๆแล้วนะ แต่จริงเหรอ
เอารออะไรอ่ะ
แต่งหน้าได้ไหม
เอามา
ว้ายทำไมพี่น่ารักจัง้
โอ ปากหวานด้วย
เคยเห็นพี่ปะเนี่ย
ใช่แล้ว
หอมมาก
จริงอ่ะ
กลิ่นของเหมือนวินวินอ่ะ
ไม่ใช่วินวิน
ไอ้ไม่ใช่ อะไรนะ W อะไรน่ะ
มาดามฟิน
เออ
วันนี้ใช้กลิ่นผู้ชายอ่ะ
หอมใช่ใช่ใช่นี่แหละหอม
มาดามฟินคอลเลกชันเดอะมูน
โฆษณาสปอนเซอร์สปอนเซอร์มาดามฟินต้องเข้าแล้วค่ะ หอมจริงหอมแบบแมนแมนโรแมนติก
โอ้ ใช่ใช่ใช่
น้ำหอมที่จับตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้
ซ้ายขวาซ้ายเท่าไหร่คะ
เนี่ย
ไม่เอาตังค์
เอาให้
โอ้ ไม่เอาไม่เอา
ไม่
นี่
ฮะ
ถ่ายรูปแล้วไปซื้อให้แฟนใช้
อ๋อได้ยินมานี่ทำไมรู้จักชื่อหนูวะหนูก็เลยฮะ
บอกอ่ะเหรอชื่อเนเน่เหรอ
หนูฮะเลย
ลองคิด ชื่อบอกว่านี่
ฟิน
ฟิน
ฟินสมชื่อ
แมนคอลเลกชันถ่ายรูปแล้วไปซื้อให้แฟนใช้
ไม่มีแฟน
ทิ้งอ่ะ ถ่ายยังเอา
ไม่มีแฟนนี่ไงหอมแบบโรแมนติก
<laughs>
ขอบคุณค่ะ